หักอย่างเมามันเลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ อยู่ข้างทางรถต้องรีบเก็บ อายเพื่อน <laughs> มันไม่ยาว มันไม่อ้วนดอกจ้ะพี่น้อง แต่มันก็พอได้กินจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ผักกูด มันไม่อ้วนแต่มันก็ได้กินจ้ะพี่น้อง มันมาช้าเกินไปเนาะ ใส่ตะกร้าลงไปงามๆ กะต่าน้อยหอยศอกย่าดาว สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาวสะใภ้นอร์เวย์เด้อจ้ะ วันนี้ก็ค่ำๆแล้วจ้ะ หลังจากไปกินข้าวป่าเสร็จแล้ว กลับมาหา ที่มาหาชวนหาเก็บผักกูดจ้ะพี่น้อง อยากกินผักกูดผัด แต่มันก็ไม่งาม แต่ก็จะเดินหาก่อนจ้ะ ป่ามันหลายอยู่ แต่ว่าเราจะเดินไปทางไหนได้แค่นั้น มาจ้ะ มาเก็บผักกูดป่านอร์เวย์ละกันเด้อจ้ะพี่น้อง มาจ้ะ มาหาเก็บละกันจ้ะ มา นี่จ้ะพี่น้อง นี่เด้อจ้ะ โอ้ ไม่งามเลย ไม่ใหญ่ไม่อ้วนดอกจ้ะ นี่น้อยเองตั้งนี่ เดี๋ยวจะไปหาดูป่าใหม่เนาะจ้ะเนาะ ป่านี่มีอยู่นี่จ้ะพี่น้อง แต่มันไม่ใหญ่ไม่งามเด้อจ้ะเด้อ นี่พี่น้องเขาบางคนบอกให้เอาก้านนั้นพร้อมนี่จ้ะ นี่จ้ะ มันไม่หลายจะอยู่ข้างน้ำพร้อม แต่มันไม่อ้วน เดี๋ยวจะขึ้นไปฝั่งนู้นเถอะ ย่าลุงปะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มาช้าไปจ้ะ เฒ่าหมดเลยตั้งนี่ นี่ มันมาช้าเกินไปจ้ะ บานหมดแล้วนี่น่ะ แก่หมดแล้วจ้ะ มาไม่ทันเนาะ นี่คือต้นใหญ่ก็เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ นี่คือต้นผักกูดป่าจ้ะ กูดป่านอร์เวย์ แต่มันแก่หมดแล้ว มันใบหมดแล้ว นี่จ้ะ มันบานหมด เอาไม่ได้จ้ะพี่น้อง เอา เก็บกล้อง อีดับกล้องก็มาเปิดกล้องเฉยเลย โอ้ย ไม่ได้แล้วจ้ะ ลงไป ไปทางนู้นจะไป มา มาพี่น้อง มาเก็บผักกูดละกันจ้ะ มา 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 นี่จ้ะ ดูต้นหักเด้อจ้ะเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย มันเหี่ยว นี่จ้ะ ยังอ่อนๆอยู่เลย นี่จ้ะ ต้นก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่ ไม่งามแต่ก็พอได้เก็บจ้ะ พอได้กินเนาะ นี่ โอเคจ้ะ มาใส่ตะกร้าพี่น้อง นี่จ้ะ ใส่ลงไป ขอบคุณค่ะ อ่ะ ยาลงผัก นี่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ไม่พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ เด้อ มาเด้อ อ่ะ หักอย่างเมามันเลยจ้ะ โอ้ย น้อยโพด นี่ก็น้อยน้อยจ้ะพี่น้อง อ่ะ ยาลุงถ่ายจ้ะ ให้ยาลุงถ่ายให้อีกกันจ้ะ มา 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 พี่น้องมา เก็บสองไม้สามมือแล้วจ้ะนี่ มาเด้อ มาเด้อจ้ะ อยู่ข้างทางรถต้องรีบเก็บ อายเพื่อน <laughs> มันไม่ยาว มันไม่อ้วนดอกจ้ะพี่น้อง แต่มันก็พอได้กินจ้ะ นี่เด้อจ้ะ ก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะ ผักกูด มันไม่อ้วนแต่มันก็ได้กินจ้ะพี่น้อง มันมาช้าเกินไปเนาะ ใส่ตะกร้าลงไปงามๆ กระต่าน้อยหอยศอกย่าดาว ได้หลายแล้วจ้ะ อีก อุ้ย ขวนี้ด้วย จ้ะ ตัดอันนี้ <laughs> ซ่อน
นี่ก็อ้วนเลยป้า ไหน เนี่ย แต่มันยังน้อย
มันยังน้อยโพด มันยังน้อยโพด ไป ไปทางนี้ บนนิดหน่อยเนาะ ดูก่อนนี่จ้ะ ไม่งามดอกพี่น้อง พอได้กินจ้ะ ให้ หักเอาเลยเนาะ สองไม้สองมือได้จ้ะเด้อ ได้ตากล้องกิตติมศักดิ์มาอีกแล้ววะนี่ นี่จ้า ไม่งามแต่ก็ได้กินจ้ะ นี่อีกจ้ะพี่น้อง เอาเด้อจ้ะ นี่ ยาลุงจี้ใส่นี่ กอมันบอนพี่หักมือ นี่พี่น้อง จ้ะ เหลือไว้เด้อพี่น้อง ไม่ได้หักหมดดอกเด้อจ้ะ นี่ ไม่ได้หักหมดดอกจ้ะ ใส่ตะกร้าน้อยไป นี่จ้ะ คือกอใหญ่ นี่จ้ะพี่น้อง คือต้นใหญ่เขาจ้ะ คือเขาใหญ่แล้ว นี่จ้ะ นี่คือเขาใหญ่แล้วเด้อจ้ะ นี่ ก็เริ่มแก่แหละ แต่กระดาษเด็ดดูนะจ๊ะเนาะ ประมาณนี้ นี่กอนี่จ้ะพี่น้องมา นี่เด้อ ย่าดาวจะหักให้ดูจ้ะ นี่กอก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เอา พี่น้องบอก บางคนบอกว่า ก้านมันก็เรื่องย้ายเสียดายว่ะเหรอ เอาเข้ามาใกล้ๆ จ้ะลูก เอาจิ้มบนหักเลย นี่จ้ะพี่น้อง ป๊อก เออ ทางในกอมก็มีไอ้นี่ด้วยจ้ะ นี่เข้ามาจ้ะลุง อยู่ในไอ้ที่ว่าก้านที่ออกใหม่อยู่ในนี่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ไม่หมดดอกเด้อจ้ะ บางคนว่าเอาเบิ้ลกอเลยนี่ นี่จ้ะ เก็บไว้ อันนี้ นี่ก็ขึ้นใหม่ อันนี้เก็บได้ ไป เปียกน้ำไม่ได้ลองให้สักคน แล้วก็ถามมันแล้วก็นั่นเนี่ย ไปลองหาดูสิ พอกระเทินเนาะ มาจ้ะ ตามขึ้นมานี่พี่น้อง ตามขึ้นมาแล้วกันนี่จ้ะ อันนี้ก็กินได้เด้อจ้ะ อันนี้คืออันกินไม่ได้จ้ะ อันนี้สะสมพิษเขาบอกกันน่ะ นี่เราก็จะเอาแบบนี้พี่น้องเห็นไหม นี่ นี่ก็จ่งไว้จ้ะ ขอนี่อีก นี่ อ่อนๆ หน่อยๆ อ่อนๆ แก่หลายเราก็ไม่เอาเนาะ คัดเอาพอได้กินจ้ะ งามๆ ใส่ตะกร้าน้อยหอยซอกไป วันนี้ย่าดาวไม่เอามากเลยจ้ะ พอดีก็ป่ามันก็ไม่ใหญ่ครับพ่อ นี่อีก นี่จ้ะ นี่จ้ะ กำลังอ่อนๆ นี่ แต่ว่าย่าดาวว่าอันเป็นก้านแล้วอร่อยกว่าจ้ะ นี่เป็นก้านเนี้ยนี่ ดอก เอาจ่งไว้อันนี้ นี่ย่าดาวเอา ใกล้พอแล้วพี่น้อง หน่อยอีกสักหน่อย โอ้ งามเนาะ ย่าลุงเนาะ งามงามเนาะ ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ นี่จ้ะ งามงามเลยก่อนนี่ งามแต่ว่างามของป่าเด้อจ้ะ ไม่ใช่งามคัก นี่จ้ะ ขอนี่อีกเนาะ สักหน่อย นี่จ้ะ ใส่ไป โอ้ย ใกล้พอแล้ว ย่าลุง ใกล้พอแล้วจ้ะ นี่จ้ะ โอ้ย หัก โอ้ย ถูกหัก นี่เอาก้านพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ นี่ อุ้ย งามงาม อุ้ย หัก หักก็เอาซะ นี่จ้ะ งามๆ เลยจ้ะ มันแห้ง มันแล้ง มันก็เริ่มเหนียวๆ นิดๆ แหละพี่น้อง อ่อนๆ เลยจ้ะ ย่าลุงไปถอยไกลๆ ไปที ถอยมาพี่กับท่านั่งดิ แล้วนี่ตัวพี่ตัดต่อเองเนาะ จ้ะ เดี๋ยวเราค่อยเดินมาเด้อพี่น้อง มา มา มาจ้ะ จ้า โอ้ย ได้หลายแล้วย่าลุงเอ้ย พอแล้วเด้อพี่น้อง อุ๊ย เก็บไปเก็บมาก็พอแล้วจ้า ผักมะกรูดนอร์เวย์จ้า มะกรูดป่านอร์เวย์ มาเด้อ มาเด้อ เก็บผักกับย่าดาว มาเก็บต่อกันอีกจักนิดพี่น้อง แล้วก็ได้พอแล้วจ้ะ อีกจักหน่อยหนึ่งเนาะ นี่จ้ะ เอาถึงรากถึงโคนให้พี่น้องบอกเลยจ้ะเด้อ อ๋อ โอเคเลยพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชม มาเก็บผักกูดป่าละกันเด้อจ้า เยี่ยมๆ เลยนี่ ได้หลายแล้วนี่ เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะจ้า สวัสดีจ้า ไป ไปตามตูด อ่ะ พอ บ้านเราเที่ยวเด้อ ไปไปไปพี่น้องกลับบ้าน หนึ่ง สอง โอ้ย เลือดออก มีแต่หอมดอง ไอ้นี่เลย วันนี้ย่าดาวเอาเห็ดดองมาแจกย่าลุงกิน คุณปู่กินหมด เอาของฝากมาฝากหมู่แต่ผัวกินหมด
เป็น
I masse, masse år for å få lov.
Fugo heter det.
Ok, ja.
Fugo.
Ja.
Og Odd Fugo.
Ja.
<laughs> Odd Fugo. Nei, jeg heter Fugo, faktisk.
Men hvorfor eter de da?
For den er god i kjøttet.
ตอนนี้ย่าดาวก็ลงมาจากเขาแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ผักพอแล้วจ้ะ ผักกูดก็หลายหลายดอก แต่ก็ยากบ่อนจอดรถ ผักก็ยาก ขันขามาก่อนจะไปกินข้าวป่ากันนั่นก็ย่าดาวก็ขับขาออกไปนั่นก็ไปมองดูป่าผักแล้วมีที่ตรงไหนผักตรงไหน แต่มันไม่มีที่จอดรถ พอกินข้าวอิ่มพูดคุยสนุกกันแล้วกินข้าวป่าอิ่มแล้วก็ย้อนรถกลับมาทางกลับบ้านก็หาที่จอดรถเก็บผักป่าจ้ะ แต่ก็เกือบสายไปแล้วจ้ะพี่น้อง เพราะผักป่ามันก็เริ่มใหญ่เริ่มสูงก็เริ่มจิแก่จ้ะ แต่ก็งามดีอยู่ก็เลือกเอา คือย่าดาวก็ไม่เก็บมากดอกจ้ะ วันนี้เอาแค่อยากเอามาผัดน้ำมันหอยกิน ก้านมันจะอร่อยกว่าต้น ย่าดาวว่ามันหวานดี โอเคเนาะจ้า ชอบไหมจ้ะคลิปนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้ะ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาว จะได้ไม่เห็นคลิปใหม่ๆ ก่อนใครเนาะจ้า สวัสดีจ้า